ก็แค่นี้ให้กูรถถอยขึ้นแล้วกูก็กลับบ้านได้ก็แค่นี้แหละ
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
ไม่ให้เกียรติเจ้าหน้าที่เลย
กูไม่ใจว่าไม้บอกขอถอยรถกลับ
คุณ พี่ทำงานที่ไหนครับพี่ทำงาน
มึงมาจากไหนอ่ะมึงก็บอกถอยรถ
ผม ทางหลวงอุทัยครับ
ไม่รู้ กูถอยรถกลับได้
พี่ทำงานที่ไหนครับ
ไม่รู้ไม่บอก
พี่
ให้รถกูขึ้นบ้านได้
รับราชการด้วยเป็นเกษตรแล้วพี่ไม่ให้เกียรติเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่กูขอให้ถอยรถกูขึ้นได้กูกลับบ้านได้แล้ว
พี่มาพูดมึงกูพี่มาชี้หน้า
เฮ้ยไม่ใช่ถ้ามึงทำกูก่อน
เจ้าหน้าที่ ผม
มันไม่มีใครทำก่อนเลยเนี่ยเขามาช่วยพี่ทั้งนั้นเลยพี่รู้ไหมเนี่ยเขาเป็นพยานกันหมดเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงเด็กเนี่ย
พี่ มาชี้หน้ามึงกู
เฮ้ยถ้าช่วยไม่ได้มึงกลับไปกูกลับเอง
เอาไหม มันจับไม่ได้หรอกมัน
พี่
เกษตรที่ไหนเกษตร
เขตรับผิดชอบของเขา
รถพยาบาลถอยรถดูที่จะขึ้นได้ไหม
ที่ไหน
ขึ้นไม่ได้พี่เดี๋ยวได้รับแจ้งอีกยังไงก็ต้องเอาขึ้น
เกษตรที่ไหน
ทั้งแม่มัน ไป
ไอ้อ้ำถอยรถเราหนี
ไปเลยกูไม่เลยไป ลูกกลับกูจะได้ ไม่ยุ่งกับกูนะ
พี่ครับนี่ครับ เกษตรอำเภอห้วยคดครับ กิริยาเป็นแบบนี้ครับ คือพูดมึงกูกับเจ้าหน้าที่ชี้หน้าด่าเจ้าหน้าที่เลย่ครับ
ไม่ใช
เมาเจ้าหน้าที่เขา ออกปฏิบัติหน้าที่ครับมาช่วยครับ
มีไหมครับทางเป่ามีไหม
แต่มึงไม่ให้ความสะดวกกับกูอะชิบหายมึงบอกว่า ไม่ถอยขึ้นไม่อะไรมึงไม่ใช่อ่ะ
เขายังไม่ทันได้พูดเลยเขาถาม
ไม่พูดยังไง
เขารอ
อยู่
อ่ะไอ้คนนั้นน่ะไอ้เฮียเนี่ย
เขาถามพี่ดีๆมั้งแล้วพี่ก็ไปเบ่งใส่เขา
โยนใช่
นี่เกษตรอำเภอห้วยคดครับชี้หน้าด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ไม่ใช่ ทำไม ผมกินนะผม ไม่ชอบผม
ปล่อยขวาไว้พี่
ไม่รู้ว่านี่มาอย่างไรได้ไป